กรณีของเด็ก 18 ปีนะฮะน้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังนะครับวันนี้เนี่ยพาไปหาทางท่านรองผบ.ตร.นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่สโมสรตำรวจเนื่องจากว่าน้องบอกว่า 4 ปีที่แล้วเนี่ยทั้ง 4 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับถูกพี่ชายต่างแม่
ค่ะ
ข่มขืนนะครับหลังจากแม่เนี่ยตัดสินใจที่พาน้องเนี่ยไปฝากเลี้ยงกับทางพี่ชายต่างแม่คนนี้นะครับเนื่องจากว่าแม่ส่งเสียไม่ไหว
ค่ะ
พ่อก็ติดคุกอยู่ในเรือนจำในคดีข่มขืนแต่ปรากฏว่ามาโดนพี่คนนี้ข่มขืนตอนที่เมียไม่อยู่และโดนมา4
อืม
ปีน้องบอกว่าพยายามจะขอความช่วยเหลือเล่าให้ใครฟังไม่มีใครเชื่อนะครับจนสุดท้ายตัดสินใจ ตั้งกล้องอัดคลิปตอนที่ตัวเองโดนเป็นหลักฐานนะ
ตอนที่พี่ต่างแม่ข่มขืนพี่อายุ40น้องอายุ14
อายุต่างกันมากนะครับพี่ชาย44น้องอายุ14 ปี
อ่า
แล้วหลังจากที่เขาทำแบบนี้กับน้องต่างแม่นะครับเขาโพสต์สตอรี่นะคุณผู้ชมดูนะฮะอวดไปเถอะกูจุดจุดจุดคุ้มแล้วถ่ายทอดวิชาให้หมดและ
อืม อ
อะไรอย่างเงี้ยื
ม
คือโพสต์ด้วยความปลาบปลื้มใจของตัวเองนะฮะ
ค่ะ
แม่เนี่ยสอนให้เก่งแล้วนะทุกท่าที่มีจัดให้หมดอะไรอย่างนี้ คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้ไปหาทางท่านบิ๊กโจ๊กแล้ว
ค่ะ
คดีนี้ท่านรับไว้แล้วนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางพม.ก็เข้ามาประสานแล้ว หลังจากนี้ไม่น่ายากเพราะน้องไปแจ้งความไว้ที่สภ.คูคตนะฮะ1 เดือนคดีไม่คืบเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะคืบแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวติดตามต่อ